สวัสดีครับ วันนี้เจอกับน้องเบียร์อีกนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุด ห้า จี คันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับ ปี สองพันสิบสอง เป็นรุ่นเกรด G นะครับอ่าเป็นสีบรอนซ์เงินครับ คันนี้สวยๆเลยครับอ่าขออนุญาตพาดู รอบรถนะครับอ่า สีบรอนซ์เงินสวยๆเลยครับ สีบรอนซ์เงินตัวนี้จะดูแลง่าย นะครับ พวกรอยขนแมวรอยขีดข่วนอะไรจะไม่เห็น นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี สิบสอง แม็กจะรมดำแล้วครับ ถ้าเป็นตัว G เนี่ยคือจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ มีกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว นะครับ แล้วก็คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มีติดตั้งกล้องหลังมาให้นะครับ มีจอมีกล้องมองหลังให้ นะครับ เป็นตัว จอ Android นะครับ ปี สิบสอง นะครับ คันนี้สวยๆเลยครับ ใครหาอยู่นะครับ คันนี้ขายเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ อ่า นี่ครับ สวยๆเลยครับ คันนี้ นะครับ ขอโทษทีนะครับ คันนี้ปี สิบสาม นะครับ ไม่ใช่ปี สิบสอง นะฮะ ปี สิบสาม นะครับ Vios หนึ่งจุด ห้า จี ปี สิบสาม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอพาดูรอบรถก่อนนะครับ นี่กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ดิสหน้าหลัง ตัวสเปคของตัว G ในรุ่นของเกรด G ปี สองพันสิบสาม เนี่ยครับ ก็คือ หนึ่ง จะมีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะครับ สอง มีกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว นะครับ แล้วก็ สาม พวกเบาะหนังนะ หน้าจอเป็นออปติตรอนนะครับ มีมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ดิสเบรกหน้าหลัง นะครับ อันนี้เป็นสเปคของของตัว G นะครับ ที่ว่าเพิ่มมาจากพวกตัว E นะครับอ่า ปี สิบสาม ก็สวยๆเลยครับ คันนี้อ่ะขออนุญาตพาดูด้านในนิดนึงนะครับนี่ ด้านในอันนี้คือเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับ ถ้าเป็นตัว G นะครับ มี ปุ่มพับกระจก ตัวนี้ลูกค้าติดช่องต่อ ยู เอส บี มานะครับ เป็นช่องชาร์จชาร์จไฟ ชาร์จโทรศัพท์นะครับ มีตัวมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะครับ ถุงลมคู่หน้านะครับ หน้าจอเป็นออปติตอนนะครับ แล้วก็ตัว จอนะครับเป็น Android นะครับ มีกล้องถอยหลังให้ นะครับเบาะหนังสีครีม นะครับ ดูสะอาดสะอ้านเลยครับอ่า นะครับ เดี๋ยวดู ข้างหลังนะครับ นี่ครับข้างหลัง เป็นเบาะหนังนะครับ หนังตัว G จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงาน นะครับ ดู หลังคาอะไรสะอาดสะอ้านทุกอย่างครับผมอ่า นะครับ ใครหาอยู่ทักหรือโทรมาสอบถามน้องเบียร์ได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สอง นะครับ คันนี้ขายแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับแปดสิบสี่งวดนะครับ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการนะครับ เผื่อใครหาอยู่นะครับ ลองทักหรือโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์น้องเบียร์ก็ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สอง นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ตามเบอร์เลยครับ รถอยู่รามคำแหงนะครับ แถวมีนบุรีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะมาดูรถจริงหรือทดลองขับ ก็โทรมาที่เบอร์น้องเบียร์ก่อนได้นะครับ อ่า นี่ครับ หล่อๆเลย คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพันสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยครับ อ่า ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า พาดูสเปคด้านในนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนิดนึงนะครับ อ่า ครับ แอร์เย็นฉ่ำๆนะ คันนี้ไมล์อยู่ สองแสนหนึ่งพัน กว่ากิโลครับผม ไมล์ก็ตามปีครับ ถือว่าไม่ได้เยอะ รถไม่เคยผ่านการติดแก๊สหรืออะไรมานะครับ นี่ครับ เป็นจอ แล้วก็มีตัวกล้องมองหลัง อ่า อันนี้คือลูกค้าเขาติดตั้งเพิ่มมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว G ก็จะมีถุงลมคู่หน้านะครับ แล้วก็ถุงลมตรงพวงมาลัยนะครับ อ่า ตัวนี้ครับ ขอโทษนะครับ อ่า นะครับ หน้าจอเป็น Optitron นะครับ อ่า อันนี้คือสเปคของตัว G นะครับ ตัวนี้สมัยก่อนจะขายป้ายแดงอยู่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับสำหรับตัว Vios ตัวนี้นะครับ คือเป็นรุ่นที่ต้องการของตลาดนะครับ มากี่คันกี่คันก็หมด เพราะว่าลูกค้าหากันเยอะตัวนี้นะครับ ลองดูครับ ใครสนใจแวะมาดูที่รามคำแหงนะครับ เลยรามคำแหง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดทับหนึ่งมานิดนึงครับนะครับ หรือว่าไม่สะดวกมาก็โทรมาสอบถามน้องเบียร์ได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สอง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูพวกเครื่องยนต์แล้วก็พวกเม็ดอาร์คอะไรเดิมๆไหมนะครับ พาดูห้องดูเก็บของสัมภาระด้านหลังนะครับ เดี๋ยวขอดูจากตัวนี้เลยนะครับดูน็อตประตูซอกเดิมๆนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆหมดนะครับ นี่เดี๋ยวดูประตูหลังนะครับ นี่ครับ ประตูหลังนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆอะไรเดิมๆครับผมนะครับ นี่ครับประตูน็อตประตูเดิมๆนะครับ เบาะหนังสะอาด ตัวนี้จะเป็นดิสสี่ล้อนะครับดิสเบรกสี่ล้อจะมีเฉพาะในรุ่นตัว G แล้วก็รุ่นตัว E Safety เป็นต้นไปครับถึงจะมีตัว ตัวดิสสี่ล้อให้นะครับนี่ครับ ดู อาร์คเดิมๆซอกเดิมๆนะครับฝากระโปรงไม่มีน็อตไม่มีขยับนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเม็ดซอก เม็ดอาร์คเดิมๆ เดี๋ยวดู ช่วงยางอะไหล่นะครับอ่าเปิดขึ้นมาเห็นซีลไข่ไก่ นะครับก็ซีลเดิมอะไรทุกอย่างครับ ฝากระโปรงเดิมๆเลยครับอันนี้ จากโรงงานนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวดูประตูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับนี่ประตูฝั่งซ้ายครับ นี่ครับดูเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ อาร์คโรงงานเลยฮะตัวนี้ ดูตัวประตูนะครับน็อตประตูเดิมๆนะครับผม นี่ครับ ดูประตู หน้าซ้ายกันบ้างครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆอะไรเดิมๆหมดครับ ซอกเดิมๆรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักแน่นอนครับนี่รถครับรถปีสิบสาม นะครับดูน็อตประตูอะไรเดิมๆหมดครับผม อ่ะเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องนิดนึงครับ นะครับ นี่ครับห้องเครื่อง สวยๆเลยครับห้องเครื่องเดิมๆเลยครับดู สติกเกอร์โรงงานฝากระโปรงแท้โตโยต้านะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงหน้าเห็นไหมฮะ เครื่องนิ่งๆเลยฮะกิ๊บๆเลยครับ นี่ครับ ดูเม็ดอาร์คซอกเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆหมด นะครับ สวยๆแล้วครับคันนี้ใครหาอยู่นะครับโทรหรือว่าทักมาสอบถามน้องเบียร์ได้นะครับศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สองนะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ก็ตามเบอร์เลยครับ ทักหรือโทรมาก่อนนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศครับ นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีค่าดำเนินการนะครับผ่อน ห้าพันสามร้อย บาท นะครับ นี่ครับ ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วครับเผื่อใครหา ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับหรือว่าใช้ไปทำงาน ก็ประหยัดน้ำมันครับตัวนี้ แล้วก็สวยด้วยนะครับ Vios ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลย นะครับเผื่อใคร หาอยู่นะครับ ลองดูครับผมเผื่อจะเป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้านะครับยังไงขอบพระคุณมากนะครับที่สนใจแล้วก็เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ